สวัสดีค่ะ วันนี้เซลปิกนิกจะพามารู้จักเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda หรือที่เราเรียกกันว่า Honda SENSING ค่ะ ประกอบไปด้วยระบบ CMBS ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก โดยจะมีสัญลักษณ์เตือนบนมาตรวัดพร้อมเสียงเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีรถยนต์ คนเดินถนนจักรยานอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัย โดยระบบจะทำงานที่ความเร็ว 5-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีการใช้งานระบบนี้ ระบบจะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งเมื่อมีการสตาร์ทรถ หรือถ้าหากว่าไม่ต้องการใช้งานสามารถปิดระบบได้โดยเข้าไปที่เมนู Safety Support ค่ะ RDM with LDW ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ โดยระบบจะตรวจจับเส้นแบ่งเลน ทั้งเส้นประและเส้นทึบ ถ้าหากว่ารถมีการเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนบนมาตรวัด พร้อมพวงมาลัยสั่นเตือน และระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยให้รถกลับเข้าเลน โดยระบบจะทำงานที่ความเร็ว 72-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนี้หากต้องการที่จะปิดการใช้งานเข้าไปที่เมนู Safety Support เช่นเดียวกับระบบ CMBS นะคะ แต่ระบบจะจำว่ามีการเปิดหรือปิดการใช้งานก่อนดับเครื่องยนต์ค่ะ ACC ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบจะควบคุมความเร็วของรถให้คงที่ตามที่ลูกค้าตั้งไว้ และระบบจะปรับความเร็วอัตโนมัติตามรถคันข้างหน้า ซึ่งเราสามารถปรับระยะห่างได้ 4 ระดับ และจะทำงานที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หากต้องการใช้งานให้กดปุ่ม ACC ที่มีสัญลักษณ์รูปรถยนต์และเลขไมล์เพื่อเปิดใช้งาน เมื่อได้ความเร็วที่ต้องการให้ลูกค้ากดปุ่ม Set และหากต้องการกลับมาที่ความเร็วเดิมให้กดปุ่ม Resume และหากต้องการยกเลิกให้กดปุ่ม Cancel นะคะ L-Class ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบตรวจจับเส้นแบ่งเลนทั้งเส้นประและเส้นทึบ จะมีสัญลักษณ์เตือนบนมาตรวัด และระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัย ให้รถยนต์กลับเข้ากึ่งกลางเลนโดยอัตโนมัติ ระบบจะทำงานที่ความเร็ว 72-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีการเปิดใช้งานให้กดปุ่ม L-Class ที่มีสัญลักษณ์พวงมาลัยรถยนต์และมีเส้นประ ถ้าหากว่าระบบตรวจจับเส้นแบ่งเลนได้ เส้นแบ่งเลนบนมาตรวัด จะกลายเป็นเส้นทึบ และสัญลักษณ์จะเป็นสีเขียวนะคะ AHB ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบจะปรับเป็นไฟสูงเมื่อมีการขับขี่ในที่มืด และจะปรับเป็นไฟต่ำ เมื่อตรวจจับได้ว่ามีรถยนต์ด้านหน้าหรือรถวิ่งสวนทางกันมา ระบบนี้จะทำงานที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป และระบบจะยกเลิกชั่วคราว เมื่อความเร็วต่ำกว่า 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งที่ลูกค้ามีการสตาร์ทรถยนต์นะคะ แต่สวิตช์ควบคุมไฟด้านหน้าจะต้องอยู่ในตำแหน่งออโต้ค่ะ LCDN ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบนี้จะมีการใช้กล้องตรวจจับรถยนต์ที่หยุดอยู่ด้านหน้ารถยนต์ของลูกค้าในระยะไม่เกิน 10 เมตร เมื่อรถคันดังกล่าวเคลื่อนที่จากจุดที่หยุดนิ่ง 3 เมตร ระบบจะมีการส่งเสียงเตือนพร้อมสัญลักษณ์เตือนบนมาตรวัด เพื่อให้ลูกค้าทราบว่าต้องออกรถตามนะคะ สำหรับการตั้งค่าระบบ LCDN นั้นให้ลูกค้าเข้ามาที่หน้าจอ Home นะคะ จากนั้นเลือกเมนูการตั้งค่ารถยนต์ค่ะ จากนั้นจะมีเมนูการตั้งค่ารถยนต์นะคะ ให้เลือกการตั้งค่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่จากมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเลือกระบบการแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนออกไปนะคะ ให้เลือกเมนูนี้ค่ะ จากนั้นให้เลือกการตั้งค่าการใช้งานแบบปกติ หรือตั้งค่าแบบล่วงหน้า หรือหากไม่ต้องการใช้งานสามารถปิดระบบได้ค่ะจากเมนูนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับระบบ Honda SENSING เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ ทั้งนี้ผู้ขับขี่จะต้องขับขี่รถยนต์ด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ และควรศึกษาข้อมูลวิธีการใช้เพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการแนะนำรถยนต์หรือเทคโนโลยีใดนั้น อย่าลืมให้กำลังใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เซลปิกนิกต้องไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ